สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ดิฉัน เด็กหญิงน้ำฝนดาวใส ประธานห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนป.6/1 ขอเป็นตัวแทนนำทุกท่านชมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ภายในโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติค่ะ
โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ เป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง ตั้งขึ้นเมื่อปี 2476 ตั้งอยู่เลขที่ 27 หมู่ 1 ตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี มีเนื้อที่ 14 ไร่ 2 งาน บริหารงานโดย นางจินดารัตน์ หยงสตา มีนักเรียนทั้งหมด 465 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ได้ดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน โดยแต่ละห้องเรียนจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานห้องเรียนสีขาวขึ้นมา แล้วแบ่งฝ่ายการทำงาน โดยแบ่งฝ่ายการดำเนินงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายกิจกรรม และ 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน
ในตอนเช้า สารวัตรนักเรียนประจำห้องเรียน จะคอยตรวจสอบเครื่องแต่งกายเพื่อนๆอยู่เสมอ และจะคอยสอดส่องดูแลเพื่อนๆ และพฤติกรรมของเพื่อนๆ แต่หากเพื่อนๆคนไหนทำผิด ก็จะถูกตักเตือน แต่ถ้าแก้ไขพฤติกรรมดังกล่าวไม่ได้ ก็จะถูกครูประจำชั้นจัดการครับ
ฝ่ายการงานทำหน้าที่ตรวจเวรประจำวันของห้องเรียน คอยกระตุ้นให้เพื่อนๆทำความสะอาด คอยจัดระเบียบของห้องเรียน และบันทึกเหตุการณ์ลงในสมุดบันทึกค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีคลินิกเสมารักษ์คอยให้คำปรึกษาน้องๆ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดและอบายมุขอื่นๆด้วยค่ะ หลังจากเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จแล้ว นักเรียนแต่ละห้องเรียนยังจะเข้าพบคุณครูที่ปรึกษาในกิจกรรมโฮมรูมค่ะ คุณครูที่ปรึกษามีหน้าที่แก้ปัญหานักเรียน กระตุ้นเตือนนักเรียนในเรื่องต่างๆ นอกจากนี้คุณครูที่ปรึกษายังได้ไปเยี่ยมบ้านของนักเรียน คัดกรอง ช่วยเหลือ และสรุปเป็นเล่มห้องเรียนสีขาวค่ะ
ในด้านการเรียนการสอนจะมีฝ่ายการเรียนบันทึกการเรียนการสอนรวมถึงการบ้านในแต่ละวิชา และบันทึกเหตุการณ์ภายในห้องเรียนค่ะ เมื่อเพื่อนๆเรียนไม่ทันหรือไม่เข้าใจเนื้อหาต่างๆ ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนในเรื่องการเรียนทุกๆด้านค่ะ
ฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่บันทึกกิจกรรมห้อง ชวนเพื่อนๆทำกิจกรรมในวันสำคัญ รวมทั้งคิดกิจกรรมภายในห้องให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้ผ่อนคลายและมีกิจกรรมทำร่วมกันค่ะ ในช่วงเย็นก่อนกลับบ้าน หัวหน้าห้องมีหน้าที่สรุปรวบรวมจากทุกๆฝ่าย แจ้งงาน การบ้านหรือข่าวสาร รวมทั้งพฤติกรรมรายวัน ตักเตือนผู้กระทำผิดก่อนกลับบ้านค่ะ
ทุกท่านคงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าในแต่ละวันแต่ละฝ่ายทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง โดยทุกห้องเรียนได้ดำเนินงานตามรูปแบบบริหารสถานศึกษาห้องเรียนสีขาว และปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่มีชื่อว่า 5P Drug Free School P ที่ 1 Policy นโยบายมาตรการ P ที่ 2 Participation ความร่วมมือ P ที่ 3 P Project โครงการ P ที่ 4 P Protect ป้องกัน P ที่ 5 P Perfect สมบูรณ์
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่ทุกท่านรับชมมานี้ เป็นการดำเนินกิจกรรมของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่โรงเรียนของเราได้จัดทำขึ้นค่ะ
และเรายังคงต้องร่วมมือกันทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อโรงเรียนเราจะได้ปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ ช่วยกันนะคะทุกคนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ